สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับผมวันนี้ผมมาในโหมดของคีย์บอร์ดฮะตัวนี้เป็นตัวกระทัดรัดเลยคือคีย์บอร์ด Melon MK นะครับ600 ไม่ใช่ MK Suki นะครับ MK600 ก็คือคีย์บอร์ดนะครับผมคนละเรื่องกันนะฮะเรามาดูตัวกล่องกันก่อนเลยนะครับตัวนี้จุดเด่นคือความกระทัดรัดน่ารักและกุ้งกิ้งของเขานั่นเองนะครับนี่คือในส่วนของตัวกล่องนะครับผมขนาดก็พอดีมือเลยนะครับผมถือมือเดียวยังได้เลยนะครับพกพาง่ายนะครับผมในส่วนของตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับมีมัลติมีเดียฟังก์ชันด้วยแล้วเขาบอกว่าตัวนี้มี waterproof ก็คือว่ามีสามารถกันน้ำได้นะครับตัวนี้เจ้าตัวนี้สามารถกันน้ำได้โอ้โหคีย์บอร์ดเล็กจิ๋วขนาดนี้สรรพคุณมันได้ขนาดนี้เลยเหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมีบอกนะครับในส่วนของรายละเอียดตรงนี้ก็จะบอกรายละเอียดของสีนะครับซึ่งตัวนี้มี2สีในตลาดที่วางขายคือสีขาวและสีดำนะครับผมสีขาวและสีดำก็คือสีขาวแล้วก็ดำเลยดำล้วนขาวล้วนอะไรอย่างนี้เลยนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะบอกคีย์ด้วยว่ามีกี่คีย์นะครับตัวนี้ไม่ใช่ตัวเต็มที่มี104คีย์นะครับแต่จะมีทั้งหมด86คีย์นะครับผมเพราะว่าตัดตัว numpad ออกทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะไม่มี numpad นะครับก็จะเป็นเลข1ถึงเลข10ก็จะเป็นในส่วนของข้างบนนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับ F1 ถึง F12 ในกลุ่มตรงนั้นนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะบอกด้วยนะครับในรายละเอียดตรงนี้สามารถกดได้กี่ครั้งด้วยแล้วก็ตรงนี้บอกด้วยว่า USB เนี่ยเขารองรับเป็นรูปแบบไหนเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันด้านในว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเราไปชมกันเลยฮะ วันนี้นำมาให้ดู2สีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะ วู้ฮู้
Sometimes I
เย้ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับ Melon MK600 MK Suki ของเรา <laughs> ไม่ใช่นะครับ เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้ว สิ่งที่เขามีมาให้ก็มีแค่ตัวของ ตัวสินค้านะครับ ไม่มีคู่มืออะไรให้เพราะว่าตัวนี้ใช้งานง่ายเป็นแบบกระทัดรัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของดีไซน์วัสดุกันก่อนดีไซน์เนี่ยออกแบบมากระทัดรัดเล็กนี่คือดีไซน์และจุดเด่นด้วยนะครับตัวนี้นะฮะเป็นดีไซน์การออกแบบที่ง่ายๆนะครับมีตัวหนังสือตรงนี้เมลอนแล้วก็เป็นภาษาน่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับน่ารักคุกิมากเลยคิคุไม่ใช่คุกิคิคุอโนเนะมากในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับเรามาดูในส่วนของด้านหลังนะฮะตรงนี้เขาก็จะเป็น รุ่นนะครับแล้วก็จะมีน็อตตรงนี้มองเห็นชัดเจนแล้วก็ในส่วนตรงนี้จะเป็น กันลื่นนะครับผมสำหรับตรงนี้เวลาวางพื้นมันจะได้เหนียวนั่นเองนะครับเห็นเล็กๆอย่างนี้มันเหนียวมากเลยนะครับผมมันไม่ใช่ธรรมดานะครับสำหรับเจ้าคีย์บอร์ด Melon MK600 ตัวนี้นะครับนี่นะฮะคือดีไซน์การออกแบบวัสดุฮะตัวนี้เป็นปุ่มยางปกตินะครับเสียงเงียบมากๆแทบจะเป็น silent เลยนะครับเสียงแทบจะไม่มีเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงกันชัดๆเรามาฟังกันฮะ นี่เห็นไหมครับผมมันใช้ง่ายและขนาดกระทัดรัดอย่างที่ผมบอกนะครับในส่วนของวัสดุกันบ้างตัวนี้เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับไม่มี metal panel มาผสมเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับน้ำหนักเบาด้วยนะครับผมในส่วนของด้านหลังเดี๋ยวมาดูตัวสีขาวกันบ้างนะครับนี่คือในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นเหมือนตัวสีดำที่ผมพลิกให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ port กันบ้างตัวนี้สายนะครับเป็นไฟเบอร์นะครับและในส่วนของ USB เนี่ยเป็น USB 2.0 นะครับผมนี่นะฮะ USB 2.0 ลักษณะก็เป็นอย่างนี้นะครับ USB 2.0 หัวเงินนะฮะและสายก็เป็นไฟเบอร์นะครับย้ำกันอีกทีมาดูในส่วนของจุดเด่นกันบ้างตัวนี้นะครับจุดเด่นคืออย่างแรกเลยน้ำหนักเบาอย่างที่2คือขนาดเล็กและสามารถพกพาได้ง่ายเนี่ยเล็กไม่เล็กนะครับโอ้โหน้ำหนักเบาโอ้โหโยนเล่นได้เลยนะครับน้ำหนักเบามากๆสำหรับตัวนี้สำคัญในส่วนต่อมาคือสำคัญมากๆเลยสำหรับตัวนี้คือสามารถกันน้ำได้กันน้ำได้มันกันน้ำได้นะครับ Proof Water ตัวนี้นะครับมันสามารถกันน้ำได้ก็คือเทน้ำราดนะครับตรงนี้แล้วน้ำมันก็จะสามารถไหลออกแล้วคีย์บอร์ดก็สามารถนะครับใช้ได้ปกติเลยสำหรับตัวนี้ waterproof นะไม่ใช่ proof water เมื่อกี้บอกว่า proof water มันคือ waterproof นะครับไม่ใช่ proof water ที่ผมพูดสลับกันไปมาหมดแล้วนะครับขนาดตัวนี้อย่างที่บอกไปกระทัดรัดและเสียงปุ่มเนี่ยนุ่มมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้กดสูงสุดได้เท่าไหร่ตัวนี้กดสูงสุดได้ถึง10ล้านครั้งนะครับมากสุดถึง10ล้านครั้งเลยนะครับหรือมากกว่า10ล้านครั้งเลยสำหรับตัวนี้คีย์มีทั้งหมด84คีย์อย่างที่ผมบอกเอ้ย86คีย์ไม่ใช่84นะครับ86คีย์นะครับสำหรับตัวนี้ข้อมูลแน่นปึกนะครับขนาดแค่นี้ไม่คิดว่าข้อมูลจะเยอะขนาดนี้สำหรับใครที่สนใจเนี่ยเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยในเว็บ ok2home.com ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง Facebook Line Instagram เช่นเดียวกันและลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่างหมดแล้วนะครับช่องทางการชำระเงินก็มีหลายช่องทางให้เลือกมากมายเลือกที่เหมาะสมกับตัวเองช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของโค้ดส่วนลดเข้ามานะครับก็ติดตามข่าวสารกันให้ดีนะครับเราจะมีโปรโมชั่นโค้ดส่วนลดอะไรยังไงก็ลอง รอติดตามนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรสำหรับโค้ดส่วนลดที่ผมบอกไปนะครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสั่ง500 บาทขึ้นไปจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้าน EMS ด่วนถึงหน้าบ้านเลยเพียงแค่สั่ง500 บาทขึ้นไปลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้ Subscribe ด้วยตรงนี้ขอบคุณที่รับชมครับ โมวิท